สบายกันดีไหมจ๊ะ สบายกันดีเนาะ วันนี้วัน พฤหัสบดีนะ นึกถึงอะไรดี นึกถึงดาวพฤหัส นึกถึงวันครูเนาะ พระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารของเราเนี่ย ท่านจะลงเทศนาอบรมสั่งสอนนะ ทุกวันพฤหัส เพราะท่านถือว่าเป็นวันครู ครูก็มีตั้งแต่ครูธรรมดาจนถึง บรมครูนะ ถ้าบรมครู ก็จะหมายถึง พระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็ ก็อาจจะมาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะมาเป็นบรมครูนะ สั่งสอนสัตว์โลกได้เนี่ย โอ้ต้องสร้างบารมีกัน ยาวนานทีเดียวนะ อย่างน้อยก็ยี่สิบอสงไขย อย่างกลางก็ สี่สิบอสงไขย อย่างมากก็ แปดสิบอสงไขย มีมากกว่านี้ไหม ก็มีนะ มีมากกว่านี้นะ มากขนาดไหน มากขนาดที่ บรรดาเหล่าเทพทั้งหลายต้องไปถาม ไปถาม คือเรื่องนี้หลวงพ่อ ธรรมชโยท่านเล่าให้ฟังนะ ว่าที่ดิสุดบุรีเนี่ย มีบรมโพธิสัตว์อยู่องค์หนึ่ง แต่แต่ไม่ได้อยู่ในวงบุญพิเศษนะ มีอยู่องค์หนึ่ง มีบารมีมากเลย มากมากมาก มากจนเหล่าทวยเทพไปถาม ไปถามว่าท่านไม่ตั้งความปรารถนาอะไรเลยหรือ <laughs> ไม่ปรารถนาอัครสาวกหรือ หรือไม่ปรารถนา จะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือ หรือท่านปรารถนาอะไรเนี่ย เพราะเห็นท่าน อยู่อย่างนี้มานานมากเลยนาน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  ท่านตอบว่า ท่านตอบว่า เรานี่ปรารถนามานานแล้ว ว่าจะเข้าพระนิพพานด้วยกายมนุษย์ โอ้โห ก็แสดงว่า ผู้ที่สร้างบารมีแล้วตั้งความปรารถนาอย่างนี้นะ ก็ยังมีอยู่นะ ยังมีอยู่ แต่คงมีน้อยนะ มีน้อยแต่แต่ว่าองค์นี้ไม่ได้อยู่ในวงบุญพิเศษนะ ก็ ยังมีผู้ที่ตั้งความปรารถนาอีก นานไหมเนี่ยจะเข้าพระนิพพานด้วยกายมนุษย์เนี่ย ก็บอกบอกก็ เท่าไหร่ดีอะ แปดสิบคูณสองก็เท่าไหร่ หนึ่งร้อยหกสิบคูณสองได้เท่าไหร่
สองร้อยยี่สิบ สามร้อยยี่สิบ
สามร้อยยี่สิบคูณสองก็เท่าไหร่
หกร้อยสี่สิบ
หกร้อยสี่สิบคูณสองได้เท่าไหร่
หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ
ฮะ
หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ
ใช่เหรอ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ สิ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบคูณสองได้เท่าไหร่
ไปเรื่อยๆแล้ว
ฮะ
พันสองร้อย
ก็ สองพันห้าร้อยหกสิบ สองพันห้าร้อยหกสิบ คูณสองก็เท่าไหร่
สอง
ห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบ ใช่ไหม คูณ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  ก็ประมาณเนี้ยประมาณเนี้ย สองยกกำลังเท่าไหร่ลองคำนวณเนี่ยประมาณเนี่ยประมาณเนี่ย จะเข้าพระนิพพานด้วยกายมนุษย์ก็ต้องประมาณเนี้ยประมาณ เอาไหมจ๊ะ <laughs> น่าทึ่งทีเดียวเลย เรื่องราวของ บรมโพธิสัตว์นี้ แล้ว ยิ่งในเขต นิยตานี่นะสร้างบารมีแบบอุกฤษทีเดียว อุกฤษยังไง ควักดวงตาเงี้ย ให้เป็นทานเนี่ย ตัดศีรษะเงี้ยเป็นทานเนี่ย แล้วก็จะมีประติมากรรมนะ ประติมากรรมในวิมานว่าได้ควักดวงตา ทำทานในตัดศีรษะทำทาน ดวงตาที่ควักออกมาเป็นทานนี่มากกว่าดวงดาวในอากาศ ศีรษะที่ตัดเป็นทานเนี่ยมากกว่าผลมะพร้าวในชมพูทวีป เนื้อที่เฉือนมาเป็นทานนี่ รวมกันแล้วนี่ ยิ่งกว่าแผ่นดิน แผ่นดินทั้งหมดรวมกัน เลือดที่ให้เป็นทานเนี่ย รวมกันมากกว่า น้ำในมหาสมุทร นี่ทำมาขนาดนั้นนะ นี่บรมโพธิสัตว์แบบอุกฤษทีเดียว แล้วก็ บางคนถามแล้วอาจารย์ไม่เจ็บเหรอ <laughs> ควักดวงตาที่เจ็บไหม เจ็บไหมจ๊ะ เจ็บไหม ก็น่าจะเจ็บนะ ชาติแรกๆชาติแรกๆก็น่าจะเจ็บ แต่พอหลังๆมันก็คงไม่เจ็บแล้วล่ะมันก็บารมีมันแก่กล้าขนาดนั้นนะ ตัดศีรษะนี่เจ็บไหม อืม
แค่ฟังก็กลัวแล้ว
แค่ฟังก็กลัวอย่าไปทำเนาะ คือคือกลัวไปทำมันมีมีเคยมีข่าวอะนะ มีข่าวพระ อะไรนะ ไม่รู้ไงไม่รู้ตัดศีรษะตัวเองถวายพุทธบูชา เตรียมเครื่องกิโยตินเตรียมอะไรไว้ก็ไม่รู้ อย่าอย่าไปทำนะอย่าไปทำอย่าไปทำ เดี๋ยว เดี๋ยวพระอาจารย์สุภโชคงานเข้า <laughs> อย่าไปทำอย่าไปทำ คือเรา <laughs> มันยัง คือมันยังไม่ใช่วิถีของเราที่จะไปทำอย่างนั้น แล้วก็ บรมโพธิสัตว์ ทุกพระองค์เนี่ยพยายามสร้างทานบารมีให้มากที่สุด อย่างมี พระสมณโคดมพุทธเจ้าของเราเนี่ยมีบันทึกไว้เนี่ย สร้างทานบารมี เห็นแล้วโอ้โหดีจัง คือท่านเกิดเป็นพระเจ้าจักรพรรดินะมีชาติหนึ่งท่านเกิดเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ และรัตนานิมนต์พระพุทธเจ้ามาทุกจักรวาลเลย อยู่จักรวาลไหนจักรวาลไหนนิมนต์มาหมดเลย แล้วท่านก็ถวายทาน โอ้ ดีจัง คือท่านทำได้ด้วยอานุภาพของ พระเจ้าจักรพรรดิ นี่ทำมาขนาดนั้นเนาะ กว่าจะเป็น พระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์แต่ละพระองค์เนี่ย เออพอเราศึกษา ประวัติของท่านเนี่ยเนาะ มันก็อดเอ๊ะ ท่านทำได้ยังไง อืมท่านทำได้ยังไงท่านสร้างบารมียังไง จึงสามารถมีอานุภาพ ทำได้ขนาดนั้น <laughs> อ่ะ ลืมทักอีกแล้วทักก่อน อ่าพระทักดีกว่า จิ้งจกทัก <laughs> คุณนิธิการธีรปฏิสัมภิทาจ้ะ คุณบุญยิ่งธรรมรักษา คุณวิไลพรประทุมจ้ะ คุณวิโรจน์จวนะ คุณกัญญวรรณมุสิกะโสพลจ้ะ คุณจันทิมาเกรียงไกรสุขจ้ะ คุณระวีวรรณ พวงมาลัย คุณสายพินเพ็ญสว่างจ้ะ อาจารย์วสันต์พัทวี คุณยาดาบุญรอด คุณเสริมศรีพัฒประพงษ์จ้ะ หลวงพี่ชาญหลวงพี่ชาญ อาจารย์ชะอ้อนสนอเมืองจ้ะ คุณธิติพรเครือทองจันทร์ อาจารย์ธเนศสนอเมืองปู่เนตร คุณสุนิสาจ้า คุณวิภาเตชานุสรณ์ คุณนิธิมาจ้ะ คุณพัฒนากาฟอร์ด คุณพิมมาลีจ้ะ คุณวริยาสาคเรศนะพี่จิงเนาะ คุณจำนงใหญ่ระยะ คุณสุทธิวรรณรัตนธรรมจ้า คุณอรนงงามขำ อืมอนุโมทนา ให้ได้บุญเยอะๆกันทุกคนนะจ๊ะ อ่ะได้เวลาปฏิบัติธรรมแล้ว เดี๋ยวเรามา ปฏิบัติธรรมกันนะจ๊ะ